ไฮไลท์ของคอร์ส Private Wildest Dream Come True เนี่ยคืออะไรคะ
ถ้าพูดถึงไฮไลท์จริงๆของคนที่มาเรียนแบบสดๆมาเจอตัวพี่คือเขาเนี่ยจะได้รับการเช็คและ test ช่วงขณะความคิดของเขาเช่นตอนเนี้ยคุณกำลังคิดอะไรอยู่พอเราโยนโจทย์นี้ไปยกตัวอย่างเช่นอะตอนเนี้ยให้คุณซื้อรถคันนี้เลือกเลยว่าคุณจะเอาสีอะไรคุณเลือกเลยตอนที่คุณกำลังเลือกเนี่ยคุณเลือกในความรู้สึกที่คุณรู้เลยว่าตอนเนี้ยคุณมั่งคั่งเหลือเฟือแล้ว แล้วคุณเลือกมาเลยว่าคุณจะเอาคันเนี้ยคือจะเข้าไปเช็คว่าตอนนั้นอะมีความรู้สึกต่อต้านอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเพราะบางคนอะไม่กล้าเลือกเพราะบางคนอะไม่กล้าที่จะชี้ด้วยเพราะบางคนอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ความรู้สึกหรือว่าเสียงในหัวเนี่ยมันลิงก์เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าบางคนเสียงบอกเลือกเลยชี้เลยชี้เลยสนุกสนุกแต่พอเราบอกว่าคุณซื้อจริงๆนะมันใช้เงินคุณที่คุณจะต้องจ่ายจริงๆด้วยนะความรู้สึกบางทีใจแม่งเต้นละรู้สึกเหมือนแบบกลัวที่จะได้จ่ายเงินกลัวที่จะเสียเงินก้อนนี้หรือว่าต้องซื้อมันจริงๆอะซึ่งตอนนั้นนั่นแหละจะเป็นกระบวนการสำคัญมากๆที่พี่จะต้องเข้าไปเชื่อมยังไงให้ความคิดกับความรู้สึกและอารมณ์เนี่ยมันอยู่ในคลื่นเดียวกันให้ได้ และทำให้เขาอะซื้อและเลือกสิ่งนั้นคือตัดสินใจไปเลยว่าตอนนี้ฉันพร้อมแล้วและฉันจะเอาสิ่งนี้จะเอาคันนี้เอาสีนี้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ทำกับโค้ชฟิล์มไปแล้วนั่นแหละก็คือใช้เป็นช่วงจังหวะเนี้ยการตัดสินใจที่สำคัญอันนี้แค่ตัวอย่างแรกนะแต่จริงๆมันมีอีกหลายเรื่องที่จะสอนนะว่าจะต้องคิดแบบไหนความรู้สึกความคิดและก็แรงสั่นสะเทือนตอนนั้นเนี่ยคือพี่จะจับคลื่นของเขาตลอดเลยว่าตอนนี้คลื่นของเขาเป็นยังไงพอเริ่มรู้ว่าคลื่นมันไม่อยู่ในจุดที่เรามองว่าต้องเป็นระดับนี้พี่จะจับไหล่เขาทันทีเลย คือเรานี่แหละจะทัชเขาและใส่พลังงานหรือใส่คลื่นเนี้ยให้กับเขาเลยให้คิดถึงกับว่ามือของเราอะน้องลองนึกภาพตามนะถ้าถ้าเรามีพลังพิเศษที่มือของเราเนี่ยไปแตะไหล่ใครหรือไปจับตัวใครแล้วคนนั้นอะได้รับพลังพิเศษจากเราไปเลยอะเห็นภาพปะนั่นแหละคือสิ่งที่จะได้แน่นอนอืมแล้วมันก็จะเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะรู้ว่าโอ้โหแบบมันสุดยอดมากแล้วเขาก็จะตัดสินใจและมีการตัดสินใจด้วยคลื่นพลังงานที่เป็นคลื่นของพี่ที่ส่งเข้าไปที่เขาด้วยอืม
คอร์สนี้สอนอะไรบ้างคะ
คอร์สนี้บอกเลยว่าสอนเรื่องของกระบวนการที่เราเคยฟังกันมาว่าเออคุณจะต้องนั่งสมาธินะจะต้องจินตนาการแบบนั้นแบบนี้นะคุณจะต้องเขียนนะว่าคุณจะเอาอะไรเอาให้ชัดหรือ being แบบนู้นแบบนี้ทุกสิ่งอย่างเลยอันนั้นอ่ะคือที่เราเรียนมาทั้งหมดใช่ไหมแต่สุดท้ายพอให้เราไปทำเองการทำเองเป็นยังไงบ้างคะ บางทีอาจจะทำได้แค่สองวันบางทีอาจจะไม่รู้ว่าทำถูกหรือทำผิดใช่ไหมคะบางทีอาจจะไม่ได้มี passion ที่จะทำให้มันแบบต่อเนื่องทุกวันแต่ว่าคอร์สเนี่ยหลักๆเลยคือสอนตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นยันนอนอะว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องคิดอะไรบ้างและบอกกับเขาชัดๆให้เขาเห็นภาพเลยว่าตอนเนี้ย being ของเขาเป็นยังไงและความรู้สึกของ being ตอนเนี้ยเป็นแบบไหนและการตัดสินใจที่บอกว่ามั่งคั่งเหลือเฟือเนี่ยความรู้สึกของความมั่งคั่งเหลือเฟือเป็นยังไงจะให้ทุกคนมาอยู่ในจุดนั้น ในคอร์สนี้ เพราะหลายๆคนเนี่ยสัมผัสไม่ได้ จินตนาการไม่ถึงว่ามั่งคั่งเหลือเฟือเป็นแบบไหน แต่พี่จะให้เขาอยู่ในจุดที่เป็นมั่งคั่งเหลือเฟือของพี่ เมื่อเขาได้สัมผัสและเขาได้จับได้อยู่กับทุกสิ่งที่เป็นความมั่งคั่งเหลือเฟือ มันจะทำให้ใจเขารู้แล้วว่าเฮ้ยมันระดับนี้นะจำได้ไหมที่พี่เคยพูดบ่อยๆว่าให้คุณไปอยู่ในจุดที่มั่งคั่งเหลือเฟือ บางคนจินตนาการไม่ถึง บางคนคิดไม่ออก บางคนจับอารมณ์ไม่ได้ว่ามั่งคั่งเหลือเฟือเป็นยังไง เก็ตปะนี่แหละคอร์สเนี่ยจะทำให้เขาอะอยู่ในจุดจุดนั้น และรู้สึกถึงจุดจุดนั้นจริงๆ
คอร์สนี้เนี่ยมันมีเรียนสดเจอตัวด้วย มันแตกต่างจากคอร์สออนไลน์ยังไงคะพี่เต้ย
คอร์สออนไลน์ก็คือจะได้เรียนรู้วิธีการทั้งหมด คือจะสอนและบอกเลยว่าจะต้องมีการคิดแบบไหน คุณต้องทำอะไรในขณะที่คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่ สิ่งที่คุณจะต้องคิดคือแบบนี้นะ และถ้าคุณกำลังจะทำ step ถัดไป สิ่งที่คุณจะต้องเชื่อมไป step ถัดไปคือทำแบบนี้นะ คือสอนทุกอย่างทุกกระบวนการเลย แต่ว่าในออนไลน์อ่ะ พี่ไม่รู้ไงว่าณจังหวะนั้น คนคนหนึ่งที่เรียนออนไลน์อยู่ เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ในการที่กำลังทำบางอย่าง นึกออกไหม คือเราไม่รู้เลย สมมติคนร้อยคนพันคนเรียนอยู่อ่ะ ไม่รู้เลยว่าใครรู้สึกอะไร แล้วไม่รู้เลยว่าจุดที่สำคัญจริงๆอ่ะ ตอนจุดที่มันกำลัง peak อ่ะ เขา peak ตาม ตามเราไหม เราไม่รู้ นึกออกไหม เราไม่รู้เลย แต่เรียนสด เราสามารถจับ ไหล่ทุกคนที่นั่งอยู่กับเราได้ ถึงเป็นเหตุผลที่ว่ารับสิบคน เพราะว่าสิบคนนี้จะเป็นสิบคนที่พี่เดินถุนเดินแตะทุกคนได้เลย แล้วก็รู้ว่าแต่ละคนกำลังคิดอะไร แต่ละคนถึงจุดไหน พี่สัมผัสได้หมด อืม เอาง่ายๆคือ มันต่างกันตรงจุดนี้แหละ ตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะคอยตรวจสอบ จุดที่มันสำคัญว่าตอนนี้เขาคิดถูกไหม และในจุดที่เขากำลังทำอยู่ความรู้สึกของเขามันอยู่ในคลื่นที่ถูกแล้วหรือยัง อืม อันนี้คือความต่าง
คอร์สเนี้ยเหมาะกับใครบ้างคะ
เหมาะกับทุกคนนะ ที่มองเห็นภาพของตัวเองที่อยู่ในจุดของความมั่งคั่งแหละ แต่ทีเนี้ยมองเห็นมานานแล้วแหละ อาจจะสองปีสามปีที่ผ่านมา <laughs> มองเห็นมานานแล้ว แต่มันยังทำไม่ได้ หรือทำไม่สำเร็จ หรือวันนี้อาจจะเป็นบางคนที่เพิ่งจะเริ่มคิดถึงจุดนั้น เหมาะกับคนที่ ไม่อยากเสียเวลา ก็คือ copy รูปแบบของพี่ไปเลย ถ้าหากว่า copy รูปแบบของพี่ได้ อย่างที่พี่ล่าสุดทำกับโค้ชฟิล์มใช่ไหม ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกอย่างเสร็จ เสกรถได้เป็นคันอะรู้ไหมว่าสิ่งที่มันสำคัญคือ แค่เราเลือกเลย และความรู้สึกที่กำลังเลือกและตัดสินใจมันต้องถูกต้อง คือเหมือนเราบอกกับจักรวาลไปเลยว่า ฉันจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และเชื่อไหมว่าจักรวาลเนี่ยจะจัดเรียงทุกอย่างเหตุการณ์หลายๆอย่างอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น แต่คนส่วนมากยังไม่เชื่อเรื่องนี้ คนส่วนมากก็แค่ฟังว่าอ๋อแค่ฉันบอกนะเดี๋ยวจักรวาลเนี่ยจัดสรรทุกอย่างมาเพื่อฉันเอง แต่สุดท้ายเขาไม่รู้ว่าว่าในกระบวนการเนี้ยที่บอกเออบอกไปเถอะเดี๋ยวจักรวาลจัดสรรมาให้ฉันเอง เขาไม่รู้ว่ารายละเอียดที่ต้องทำอ่ะ คือทำอะไร เขาไม่รู้เลย แต่สิ่งที่พี่ทำกับโค้ชฟิล์มรู้ไหมสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหม คือเลือกเสร็จปุ๊บอ๋อเอาแบบนี้ใช่ไหมชอบรุ่นนี้ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหมโอเค ติดต่อเซลล์ ติดต่อเซลล์เลย เซลล์จากศูนย์รถศูนย์บริการรถมาหาถึงบ้าน บอกเซลล์ให้เอารถมาให้เขาขับ มันต้องเข้มข้นถึงระดับที่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ เออ เอารถมาให้เขาขับเลย เซลล์ก็เอารถมาให้ขับ แล้วกระบวนการต่างๆ คือเห็นเลยว่าคุยติดต่อเรื่องของการจ่ายเงินยังไง ต้องจ่ายเงินก้อนแบบนี้แบบนี้เลือกว่าเอ้ยจะจ่ายแบบลักษณะแบบไหน ทุกอย่างมันต้องละเอียดขนาดนั้นเลยนะ มันต้องแบบนั้นเลย เก็ตปะเนี่ยแหละ คือมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของคอร์สนี้ อืม
คอร์สเนี้ยค่ะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราไปยังไงบ้าง
ถ้าใครทำได้ครั้งแรก แค่เรื่องเดียวนะ คุณจะจับ pattern ได้ว่าโหแบบนี้นี่เอง เหมือนที่พี่จับ pattern ได้ พี่เอาไปใช้กับทุกๆเรื่องในทุกพื้นที่ของชีวิตเลย มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนทันที แค่คุณทำได้หนึ่งครั้ง และก็ copy ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ get ไหมทำอะไรก็แล้วแต่ที่สำเร็จหนึ่งครั้ง เหมือนล่าสุดที่ทำกับฟิล์มอย่างที่เล่าให้ฟัง เพราะฟิล์มเป็น testimonial แรกที่ทำของคอร์สนี้ แบบชัดเจนเลย ก็คือจับ pattern ได้ อยากได้อะไรต่อ ต้องการให้อะไรเกิดขึ้น copy สิ่งเนี้ยทำซ้ำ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  เปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนไปในรูปแบบที่อาจจะคาดไม่ถึง อืม ความสำเร็จหรือความฝันเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วค่ะ คือบางคนมันถึงมีคำพูดออกมาว่าฝันลมๆแล้งๆ เพราะว่าพอเขาฝันไปแล้วมันไม่เกิดขึ้นไง มันมีอยู่แล้ว ทุกคนฝันอะไรก็แล้วแต่ คือโยนออกไปอยู่ในจุดที่จักรวาลรับรู้มันแหละ แต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร นึกออกไหมมันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร มันมีอยู่แล้ว ทีเนี้ยการที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเราต้องการจะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆ คือเรานี่แหละจะต้องจูนตัวเอง ยกระดับตัวเองหรือคลื่นพลังงานของเราให้ไปอยู่ในระดับที่จะได้รับสิ่งนั้นด้วย เก็ตไหม ยกตัวอย่างเช่น ความมั่งคั่งระดับนี้ มันไม่ใช่เป็นคนที่เป็นพนักงานธรรมดาที่ใช้ชีวิตปกติธรรมดา แล้วก็ยังหาเช้ากินค่ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหนื่อยจากการทำงานจังเลย เมื่อไหร่ฉันจะได้ความมั่งคั่งแบบนี้นะ เมื่อไหร่ฉันจะมีรถคันนี้ขับ เมื่อไหร่ฉันจะมีบ้านแบบนี้นะ มันไม่ใช่คนระดับแบบนี้ที่จะทำแบบนั้นได้ไง แต่ถ้าเขาต้องการจะได้จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่การที่มานั่งโทษบ่นอั้นจากการเหนื่อยจากการทำงานแล้วนึกออกปะ มันจะต้องเป็นความรู้สึกที่ เออ เขากตัญญูแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งกับทุกวันนี้ที่เขาได้ทำงานสิ่งนี้อยู่ เขาได้ทำงานที่เขารักนะ เฮ้ย ถึงแม้ว่าบางทีเขาจะรู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่เขารู้ว่าเนี่ยสิ่งที่กำลังทำเนี่ย ฉันกำลังทำเพื่อให้ได้สิ่งนี้นะ นึกออกปะ แล้วมันจะมีกำลังใจและความสนุก ซึ่งมีกำลังใจ มีความสนุก และความรักในการทำงานเนี่ย คลื่นมันก็สูงอยู่แหละ พอคลื่นมันสูงอยู่แล้วแน่นอนว่าพูดอะไรไปว่าต้องการให้เกิดอะไรขึ้น จักรวาลจะจัดเรียง ค่อยๆจัดเรียงเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาให้เขา จนสุดท้ายเขาเป็นคนคนนั้น อาจจะเป็นคนสำเร็จนะในหน้าที่การงานนั้นจากบริษัทที่เขาทำอยู่ ก็ได้ แต่ถ้ายังเป็นคนที่แบบบ่นอ้าง แล้วก็โอ้อยากได้แบบนั้นเดี๋ยวนี้โอ้ยังเหนื่อยงานยังเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่จะได้เลยนึกออกไหมคะซึ่งอันนี้แหละบอกเลยว่าทุกอย่างมีอยู่แล้ว และมันชัดเจนมากๆถ้าเราเห็นว่ามันมีคนมี มันชัดเจนมากๆถ้าเราเห็นว่ามันมีคนทำได้มันชัดเจนมากๆถ้ามันมีคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นอะให้เราเห็นอะนั่นคือหลักฐานไงมันมีอยู่แล้วและเราก็เป็นแบบนั้นได้เราก็ทำแบบนั้นได้เช่นกันซึ่งเนี่ยสำคัญมากๆนะพี่จะสอนตั้งแต่แบบกระบวนการความคิดนะว่าคิดยังไงสอนแบบเข้าไปถึงความรู้สึกของคุณเลยอะว่าเฮ้ยมันต้องคิดแบบนี้ในจังหวะที่กำลังคิดแบบเนี้ยจะต้องเป็นความรู้สึกไหนที่แทรกเข้าไปในจังหวะที่กำลังคิดเรื่องเนี้ยแบบนี้อยู่ความรู้สึกอะไรที่แทรกเข้าไปและคลื่นแบบไหนที่มันจะต้องมาจูนเพื่อให้สิ่งเนี้ยจักรวาลจัดเรียงมา มันไวมากๆซึ่งคนที่เรียนสดก็บางทีเรียนปุ๊บ วันถัดมาได้ผลเลยนะ เกิดขึ้นเลยบางทีวันนั้นเลยเกิดขึ้นทันทีเหมือนกัน อืมอันนี้มัน มันเกิดขึ้นมาแล้วกับหลายคน